แต่ละ palette เนี่ยก็คือราคา สองพัน up เนอะเป็น สาม ตัวหลักๆ ที่แกมีความรู้สึกว่าทำให้อายแชโดว์เนี่ยติดทนนานตลอดทั้งวันที่สวยมากๆนะคะ ความเด็ดอีกอย่างหนึ่งของ palette NATASHA DENONA นะคะ คือเทียบปริมาณของ NATASHA DENONA ไม่ได้เลย แต่ว่าเนื้อนี้เนี่ยเล่นกับแสงสวยมากแล้วก็โอ้ยตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าจับเพอริพล่าอันนี้มากกว่านะน้องสวยน้องน่ารักสุดๆเลย แล้วต้องแต่งตานิดนึงอะถึงจะใช้แล้วคุ้มมีความแบบเป็นแป้งมากที่สุด สองถึงสาม กรัมเนาะคุณน้องคนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมจ้ะ ตั้งแต่ได้มาเนี่ยก็คือใช้คุ้มมากเลย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกมจะมารีวิว Eyeshadow Palette หลักพันด้วยกันทั้งหมด สี่ แบรนด์นะคะ ซึ่ง สี่ แบรนด์ที่ว่านี้นะคะ จะประกอบไปด้วย Tarte นะคะ NATASHA DENONA Huda Beauty นะคะ แล้วก็ Patrick Ta นะคะ ทั้ง สี่ palette นี้นะคะ เป็น palette ที่มีวางขายที่เว็บไซต์ Sephora Thailand บางอันก็คือยัง out of stock อยู่ แต่แกมก็มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเติมสต็อกที่หลังก็ได้ แล้วก็แต่ละ palette เนี่ยก็คือราคา สองพัน up เนอะบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาคิดนิดนึงนะคะ ในการซื้อ palette ราคาแบบ palette ละ สองพัน อะไรเงี้ย แกมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ วันนี้หลักๆเลยแกมก็จะมารีวิวแต่ละ palette รีวิวการใช้งานของเขา รีวิวสีของแต่ละ palette นะคะ รีวิวเนื้อ แล้วก็มาบอกได้ว่า palette ไหนที่แกมจับบ่อยสุด หรือว่า palette ไหนที่แกมจับน้อยที่สุดนะคะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอแกมมาก่อนหน้านี้นะคะ จะทราบว่าแกมเป็นคนที่ชอบ eyeshadow palette มาก แกมทำวิดีโอเปิดกรุ eyeshadow palette ไป สี่สิบสี่ palette นะคะ ถ้าใครอยากไปดูเนี่ย เดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์มาให้ตรงนี้ แกมเป็นคนที่เปลือกตามันมากๆเลยทุกคน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลง eyeshadow ยี่ห้อใดๆก็แล้วแต่นะคะ แกมจะลง eyeshadow primer ก่อนนะคะ ก็จะมียี่ห้อถูกและดีของแกมเนาะ คนดีคนเดิมของเรานะคะ นั่นก็คือตัว Can Make Multi Eye Base นะคะ ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทมั้งไม่แพง ตัวที่ สอง ที่แกมรัก love เหมือนกันนะคะ ก็คือตัว NARS Smudge Proof Eyeshadow เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะสามนะคะ เป็นตัวที่แกมใช้อยู่ณปัจจุบันนะคะ จะเป็นตัว MAC Paint Pot สี Soft Ochre นะคะ เป็น สาม ตัวหลักๆ ที่แกมมีความรู้สึกว่าทำให้ Eyeshadow เนี่ยติดทนนานตลอดทั้งวัน แกมก็จะสลับใช้เอาแล้วแต่อารมณ์แกมนะคะ คือข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่แกมแบบพูดมาตลอด แต่ว่าอยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึง เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเข้ามาเจอวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกของแกมนะคะนะ เราก็เป็นอันรู้กันนะว่าเราจะลง Eyeshadow Primer ก่อนนะคะ palette แรกที่เราใช้น้อยที่สุด แกมให้เพื่อนๆถ่ายก่อนที่แกมจะเฉลยว่าแกมใช้ palette ไหนน้อยสุด เมื่อสามารถ pause วิดีโอแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าเพื่อนๆดูแกมมา เพื่อนๆว่าไง palette ไหนที่แกมใช้น้อยที่สุด ใช้น้อยที่สุดนะคะ คือ palette นี้ NATASHA DENONA Retro Palette นะคะ วางขายอยู่ในเว็บไซต์ Sephora Thailand ราคา สอง พันสองร้อย บาทนะคะ ซึ่ง packaging ของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีความแบบแข็งแรงเลย คือสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลย ความเด็ดอีกอย่างหนึ่งของ palette NATASHA DENONA นะคะ คือถ้าเพื่อนๆมี palette อื่นๆของเขา เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน Eyeshadow Palette จาก palette อื่นเนี่ยมาใส่ใน palette นี้ได้ คือเราสามารถ customize Eyeshadow Palette ของเราได้นะคะ โดยการแค่ดัน Eyeshadow ขึ้นมาเท่านั้นเอง เราก็จะสามารถเปลี่ยนสี Eyeshadow ของเราได้นะคะ แล้วก็เราจะได้ Eyeshadow มาทั้งหมด สิบห้า สีนะคะ สิบห้า เฉดสีนะคะ มีเนื้อ matte หลากหลายโทนสีมากๆนะคะ มีเนื้อ shimmer แล้วก็มีเนื้อ glitter นะคะ เนื้อสีมีความชัดเจนเลยนะคะ เวลา swatch บนแขนเนี่ย แกมีความรู้สึกว่าบางสีอาจจะ swatch ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆนะคะ แต่ละสีเนี่ยคือสวยมาก เนื้อ matte ก็คือมีความ matte จริง สามารถเกลี่ยเข้าหากันได้ดีนะคะ เนื้อที่วิงวิงเนี่ยก็คือวิงจริงนะ แล้วก็เล่นกับแสงได้ดีมากๆนะคะ ไม่มีปัญหาเลยในการทาตานะคะ เนื้อเขาจะมีความเป็นดินน้ำมันนิดนึง ด้วยความที่ว่าเขาเป็นดินน้ำมันนะคะ เขาก็จะมี fall out น้อยกว่า palette อื่นๆ ในบรรดาสี่ palette นี้ เหมาะกับงานลุคแบบ smoky soft smoky หรือว่าเป็นงานแบบเกลี่ยๆ blend blend ฟุ้งๆนะคะ palette นี้เนี่ยคือทำได้ดีมากๆ ในการนำเข้ามาคัดเบ้าหนักๆ เป็นงานสายฝอหนักๆนะคะ แกมก็มีความรู้สึกว่าสำหรับตัวแกมเอง palette นี้เนี่ยจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ คือเฉดสีของ palette นี้เนี่ยเป็นเฉดสีที่สวยมากๆนะคะ แต่เวลาแกมแต่งตาออกมาแล้วอะหาสีลิปจับคู่กับ palette นี้ได้ยากมากๆ ด้วยความที่ว่าสีลิปแกมอะจะค่อนไปทาง warm tone ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่า palette นี้นะคะจะเป็นสีอย่างเงี้ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มีความตุ่นๆ mauve mauve เป็นงานแบบโทนเย็นๆนิดนึง ซึ่งแกมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแกมถึงแบบได้ลุคเดิมๆเวลาแต่งอันนี้ออกมา คือจะไม่ค่อยได้ลุคใหม่ๆเท่าไหร่ จะชอบใช้ palette นี้เนี่ยคู่กับ palette อื่น ถามว่าไม่จำเป็นต้องมีได้ไหม ก็คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ คือถ้าถ้าไปเทียบกับตัว Peripera นะคะ Shall We Cherry เนี่ย แกมยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาแกมใช้ palette นั้นเนี่ยแกมยังรู้สึกสนุกกว่าการใช้ palette นี้ อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของแกมคนเดียวนะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเล่นเนื้อเขากันได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น palette ของ Patrick Ta นะคะ Major Dimension Eyeshadow Palette นะคะ ราคา palette นี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบ บาท แพงกว่า Natasha DENONA อีกแม่ แล้วก็เวลาเปิดมานะคะ เพื่อนๆจะได้ Eyeshadow มาทั้งหมดสิบสอง เฉดสี คือไม่ใช่แค่จำนวนอายแชโดว์ที่น้อยกว่า ปริมาณก็น้อยกว่าด้วยนะคะ ปริมาณทั้ง palette นี้นะคะเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก กรัมเองอะทุกคน คือเทียบปริมาณของ Natasha DENONA ไม่ได้เลย แต่ว่าพอได้ลองเนื้อเขาแล้วอะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ย คือแบบเนื้อเป็นเนื้อ eyeshadow palette ที่ลื่นมาก เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเนื้อที่หลัง มาพูดถึงเรื่องตัว packaging ก่อน เพื่อนๆก็จะได้ packaging นะคะ เป็นงานเงาเงาแบบนี้เลย วับวับแบบนี้เลยนะคะ มีความแบบ slim กว่า คือมีความกว้างน้อยกว่านะคะ พูดถึงเรื่อง packaging ของเขาเดี่ยวๆเนี่ย ก็คือสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ แต่ว่าเมื่อมาดูเนื้ออายแชโดว์แล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาดูเป็นเนื้อฟอยล์แล้วเขาดูแบบเปราะบางมากเลยทุกคน แกมก็ไม่แนะนำนะในการพกไปไหนมาไหนนะคะ น้องเขาอาจจะแบบแตกๆได้เนาะนะคะ ได้อายแชโดว์มาทั้งหมด สิบสอง เฉดสีนะคะ ซึ่ง palette นี้นะคะ มีทั้งเนื้อ matte เนาะตั้งแต่เนื้ออ่อนนะคะ จนถึงเนื้อเข้มเนาะก็จบเลยใน palette เดียว แล้วก็จะมีงานแบบ shimmer ออกแนว glitter foil foil มาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ จะมีอายแชโดว์เนื้อครีมมาให้เรา สอง เฉดสีนะคะ เนื้อของ palette นี้อ่ะคือดีทุกเนื้อ เป็นเนื้อ matte ที่ลื่นมากเกลี่ยเข้าหากันได้ดีมาก แล้วก็เป็นเนื้อสีที่ pigment แน่นจริงๆ แล้วก็สามารถเพิ่ม pigment ให้กับอายแชโดว์ของเราได้นะคะอะไรอะแต่งให้ดูใสๆก็ได้ หรือว่าจะแต่งให้ดูแบบเป็นงาน dramatic เป็นงานแต่งตาฮอลลีวูดแบบใหญ่ๆ เล่นใหญ่ๆเนี่ย palette นี้ก็คือตอบโจทย์มากๆนะคะ แกมจะสวอชให้ทุกคนดูนิดนึง เนื้อเขาอะมีความแน่นจริง แล้วก็อายแชโดว์ของเขานะคะ ลื่นมากๆ เนื้อนี้เนี่ยเล่นกับแสงสวยมาก แล้วก็โอ้ยสวย สวย ใครเคยมีอายแชโดว์ของ Urban Decay นะคะ ตัวที่เป็นแบบเนื้อ matte ทั้ง palette อะทุกคนตลับเล็กๆอะเนื้อคล้ายๆอันนั้นเลย แต่ว่าลื่นกว่าอีก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มความเข้มของ pigment ได้มากกว่าอีก ตัวที่เป็นเนื้อ matte ของ palette นี้นะคะ เขาจะมีความเป็นแป้งนิดนึง คือจะมีความแบบ fall out เล็กน้อยนะคะ ก็คือต้องใช้แปรงเคาะออกก่อนสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ก็คือแต่งตาได้ปกติ ความรู้สึกว่า palette นี้เนี่ยเป็น palette หนึ่งที่แบบว่าสวยมาก สีสวยมาก เนื้อดีมาก แบบไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบเทียบนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเรามี palette นี้อยู่ทุกคน นี่คือ Peripera นะคะ Allow Brow เนอะเป็น palette ที่แกมเว่นเวอร์และแกมก็ชอบมากๆ เป็น palette แบบ number one ในกลุ่มที่ถูกและดีสำหรับแกมนะคะ สักอย่างเกี่ยวกับ palette เนี่ยที่ทำให้แกมแบบจับน้องเขาบ่อยมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูเฉดสีนะคะใกล้เคียงอยู่อยู่ประมาณนึงเลยอะสำหรับแกมนะคะทำให้แกมอะใช้ palette นี้มากกว่า ก็คืองงตัวเองว่า เอ้ย เนื้อตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าจับ Peripera อันนี้มากกว่านะคะ อยู่งงตัวเองอยู่แต่ว่าก็ต้องมีทั้งสองอันนะ คือ Patrick Ta เนี่ยเป็นเป็น palette หนึ่งที่แกมมีความรู้สึกว่า แกมต้องมีอ่ะ แกมต้องมี แกมต้องแกมแกมต้องได้ซื้ออ่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มาพูดถึง palette นี้ต้องสงสัยเลย เพราะแกมอะรักแบรนด์นี้มาก เวลาทุกครั้งที่แกมใช้เขาอะแกมจะมี inspiration ในการแต่งตาใหม่ๆ รู้สึกสนุกมากๆในการแต่งตานะคะ คือใช้ palette เดียวเนี่ย ก็คือสามารถแต่งได้หลายลุค create ได้หลายลุค นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลย Huda Beauty Rose Quartz ที่ สองพันส สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เป็น palette ที่สวยที่สุดเลยในบรรดา สี่ palette น้องสวยน้องน่ารักสุดๆเลย แล้วก็เหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ คือกระจกใช้งานได้จริงทุกอย่างเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆ สิ่งหนึ่งที่แกมชอบมากๆนะคะ เกี่ยวกับ palette Huda Beauty เนี่ย คือเขาจะนำเสนออายแชโดว์แบบเนื้อแปลกๆมาให้เรานะคะ Shadow Palette นี้นะคะ จะประกอบไปด้วย Eye Shadow ด้วยกันทั้งหมด สิบแปด เฉดสี มีด้วยกันถึง ห้า เนื้อทุกคน เนื้อแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อ velvet ที่เป็นเนื้อ matte นะคะเนื้อที่สองเนี่ยจะเป็นเนื้อ metallic นะคะ ที่สามเนี่ยจะเป็นเนื้อ pearl มีความแบบเป็น glitter นิดนึงนะคะ ที่สี่นะคะจะเป็นเนื้อครีมแบบ glitter วิงวิงนะคะ แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งเนี่ยจะเป็นเนื้อ gloss นะคะ เนื้อของเขานะคะบอกเลยว่าความที่เป็น metallic ความวาวอะไรอย่างเงี้ย แกมก็มีความรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยยังสามารถสู้ palette ของ Patrick Ta ได้นะคะ เอาเนื้อวาวก่อนนะ คือเนื้อวาวก็คือวาวจริง เป็นงานฟอยล์จริง เป็นงานแบบตาเปียกจริงๆ สวยมากๆนะคะ พูดถึงเรื่องเนื้อ matte นะคะ เนื้อ matte ของ Patrick Ta เนี่ย ก็คือจะคุณภาพดีกว่า palette นี้ เนื้อ matte ของ palette นี้นะคะ จะเป็นเนื้อสีที่มีความ soft มีความอ่อนนิดนึง แต่ว่ายังเป็นความอ่อนที่สามารถบิวได้อยู่สำหรับแกม palette นี้เนี่ยมันสามารถเป็น everyday ของแกมได้ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชอบแต่งตาโทนสีแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น palette นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งตาแบบเปลี่ยนหลายๆลุคชอบหลายๆเนื้อชอบอะไรที่แบบว่ามีความแบบสนุกขึ้นมานิดนึง ต้องแต่งตานิดนึงอะถึงจะใช้แล้วคุ้ม เป็นคนที่ชอบเล่นกับอะไรหลายๆสีหลายๆเนื้อนะคะ ชอบใช้สีประมาณนี้เนาะคนสีประมาณนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ everyday สำหรับทุกคน แต่ว่าน้องเขาอะเป็น everyday สำหรับแกมได้นะทุกคน คือมันมันแล้วแต่แบบแล้วแต่คนชอบ แกมชอบโทนสีแบบนี้มากๆ แล้วก็ชอบเนื้อที่เขาให้มากๆนะคะ ก็เลยจับตัวนี้บ่อย ต่อไปนะคะเป็น palette สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ palette นี้เลยค่ะ Tarte Tartelette Full Bloom นะคะ ซึ่ง Full Bloom ตัวนี้นะคะ ราคา palette ละ สองพัน บาทนะคะ มี Eyeshadow ให้ทั้งหมด ยี่สิบแปด เฉดสีนะคะ เหมือนจะให้ Eyeshadow เยอะสุดนะ แต่ว่า palette นี้นะคะ ให้ปริมาณสุทธิของ Eyeshadow เนี่ยน้อยสุดเลยนะคะ ปริมาณสุทธิของ ยี่สิบแปด เฉดสีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม Huda แล้วก็ Natasha นะคะ สิบ กรัม up นะคะ Patrick Ta เนี่ยประมาณ สองถึงสาม กรัมเนาะ คุณน้องคนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมจ้ะ คือเปิดมานะคะ เป็น palette ที่มีกระจกให้นะคะ แล้วก็มีอายแชโดว์ทั้งหมด ยี่สิบแปด เฉดสีนะคะมีคนส่ง ดี เอ็ม มาถามแกเหมือนกันนะว่า palette นี้นะคะเหมาะกับการพกพาไหม เป็น palette ที่ใหญ่มาก จนแกแบบถ้าถ้าเป็นตัวแกมเองอะแกมแบบไม่พกเขาไปไหนนะมาไหนแน่นอน เพราะเสี่ยงต่อการแตกด้วย แล้วก็แบบมีความใหญ่จนแบบเกินความจำเป็นอะทุกคน อันเนี้ยแกมให้ทุกคนดู เป็น palette ที่ใหญ่ที่สุดเลยอะนะลิเพล่านะคะ เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยอะทุกคน palette อื่นดีกว่ากับการแบบ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อ matte เนื้อ shimmer แล้วก็เป็นงาน glitter นะคะ จะไม่ได้เป็น palette ที่มีแบบงาน metallic เท่าไหร่ เนื้อของ palette นี้นะคะ ถ้าเทียบกับ palette อื่นๆนะคะ เป็น palette ที่มีความแบบเป็นแป้งมากที่สุด หมายความว่าเวลาเราใช้แปรงเนี่ยจุ่มน้องเขาใช่ปะแกมต้องเคาะแปรงออกประมาณหนึ่งเลยอะคือ Patrick Ta กับ Huda Beauty น่ะประมาณรอบหรือสองรอบก็คือจบแล้วนะคะ แต่ว่า palette นี้นะคะ แกมต้องเคาะแปรงออกนิดนึงอะด้วยความที่ว่าเนื้อ matte ของเขาอะมีความเป็นแป้งมากๆ พอเคาะแปรงเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยใช้งานได้สะดวกมากๆนะคะ palette นี้นะคะ ด้วยความที่ว่าเขามีหลายเฉดสีให้เราเลือกนะคะ เป็น palette เดียวที่ใช้แล้วจบ คือมีทั้งเนื้ออ่อน เนื้อกลาง แล้วก็เนื้อเข้มมากๆ คือแต่งตาเป็นงาน soft ๆแต่งตาใสๆ smoky smoky เข้มๆ ก็คือได้เลยนะคะ สามารถเพิ่มความเข้มความอ่อนของเนื้อสีได้ทำให้แกมอะจับ palette นี้บ่อยมาก คือเขามีทั้งอายแชโดว์สี warm แล้วก็สี cool นะคะทำให้เราสามารถแต่งลุคอะไรก็ได้ create look อะไรก็ได้ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องงานแบบ เม็ดสีนะคะ เอาจริงๆ คือแกมจะชอบความวาว ความวิ้งจากงาน Huda หรือว่างาน Patrick Ta มากกว่า แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขายังให้ความวาวที่แบบว่าเป็นธรรมชาติไม่ได้วาวจ๋าจนเกินไป ยังมีความแบบเพื่อนๆเห็นปะยังมีความเหลือบมีความเล่นกับแสงอยู่สำหรับแกมอะคือถ้าใครอยากได้ palette หนึ่งแล้วคือแต่งได้ทุกลุคได้ทุกได้ทุกสายสายฝอสายเกาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แกมแนะนำนะคะ ตั้งแต่ได้มาเนี่ยก็คือใช้คุ้มมากเลยทุกคนอะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดู palette เหล่านี้กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสี่ palette นี้คอมเมนต์มาได้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวแกมมาตอบนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ส่วนวันนี้กำลาไปก่อนแล้วยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้กันไปละค่ะ สวัสดีค่ะ